รถไถนั่งขับพวกนี้นะครับ ราคาอยู่ที่แสนต้นๆฮะประมาณ130,000 140,000 150,000และนี่ก็คือเครื่องจักรเก่าครับผู้ชม จากญี่ปุ่นนะฮะอายุนามตัวรถนี่50 60 70 ปีครับ มีเก่าเก็บยังใช้งานได้ดีฮะทางเฮียบอกว่าสตาร์ทติดทุกคันเลย เอามาตั้งโชว์ไว้ก่อน มีฮิโนโมโต้นะครับ แล้วก็คูโบต้าตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์เลย เราคงได้เห็นอารยธรรมนะฮะ ความรุ่งเรืองของเครื่องจักรที่มาจากญี่ปุ่นนะฮะในยุคแรก เริ่มต้นของเขา ตอนนี้ก็ มีเป็นเครื่องจักรมือสองครับ นำเข้ามา หลายคนก็เลือกซื้อที่เขาไปใช้งานในภาคของเกษตรกรรม แบบทำเอง หรือว่าหลายคนก็ซื้อไปเอาไปโชว์ครับ เรียกว่ากลิ่นอายความหลังฮะ ตั้งโชว์ก็ดูแล้ว คลาสสิกดี เฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสาโรจน์ทศพรตัวจริงเสียงจริงครับ ร้านจรัญรุ่งเรือง 2015 ครับจำหน่ายรถไถเล็กเก่าบ้านเก่าญี่ปุ่นคูโบต้าบ้านเราครับ
โอเคครับเฮียเคยติดตามเฮียนะ
ครับผม
อยู่ใน Facebook เนาะ
ครับผม
อะไรชิ้นส่วนเก่าญี่ปุ่น
ครับ
นี่เขาบอกว่ามาโซนโคราชลพบุรี ชัยภูมิ
ชัยภูมิครับด่านขุนทดดินแดนหลวงพ่อคูณ
ต้องร้านนี้
ครับผม
เขาบอกว่าอะไรแค่บาท2 บาทก็ยังขาย
ขายครับ
นี่ พาท่านผู้ชมครับผมพาผู้ชมนะครับมารับชมวันนี้
ได้เลย
นี่กำลังแกะอยู่เลย
ใช่ครับแกะส่ง
หลายคนคงไม่เชื่อ
ใช่ครับ
เอ๊ะอะไรชิ้นเล็กๆแกะจากรถไถคันใหญ่ๆแบบนี้
ถูกต้องครับ
มันจะคุ้มค่าเหรอครับเฮีย
คืออันดับแรกเลยผมอาชีพผมคือขายรถไถเต็มคัน
อ่าฮะ
ผมขายออกไปผมต้องมีอะไรให้ลูกค้าครับอันดับแรกเลยนะ
ครับ
ก็น็อตตัวสองตัวผมเอาจริงๆผมแกะขายไม่เชื่อคุณลองโทรมาหาผม
อ่าฮะ
0954249698 ได้เลยครับ
นี่ ปะเดี๋ยวพาทัวร์หน่อยครับ
เชิญเลยครับ
เฮียสาโรจน์อยู่ทุกวันไหมครับเนี่ย
อยู่ทุกวันครับอยู่ทุกวันครับ
เสาร์อาทิตย์เปิดไหม
วันอาทิตย์เปิดครึ่งวันเช้าครับ
อ๋อคอยบริการอยู่ เนี่ยครับกำลังแกะกันอยู่เลย
ใช่ครับอันนี้เราก็อันนี้เป็น มันเป็นเรื่องเราแกะกันแบบนี้กันครับ
อ่าฮะครับ
สินค้าของผมมีเก็บเงินต้นทาง ปลายทางก็มีครับแล้วแต่คุณลูกค้าที่จะพึงพอใจในลักษณะตรงไหน
ครับ
แต่รถผมมีขายอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม ครับ
แต่ผมก็ใช้ตรงนั้นด้วยแล้วก็มาแกะอะไรขายเพื่อให้ลูกค้าได้ใช้รถกันแบบว่ามีอะไรไง
ครับ
ตาม step ของการขายของผมอยู่แล้ว
อ่าฮะ ครับผม ก็เรียกได้ว่าดูแล
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
จนถึงวินาทีสุดท้ายของเครื่องจักร
ถูกต้องครับ
นึกว่าจะขายเป็นเศษเหล็กที่เห็นอยู่ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
คือจริงๆบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันอย่างเงี้ยมันใช้ได้ไหม
อ่าฮะ ครับ
แต่ถ้าเราจะเอามาประกอบมันไม่คุ้มสำหรับผม
อ่าฮะ
ผมก็เอาของมาซื้อฝาไฮผมมาแกะฝาไฮเอาแบบอย่างนี้กันดีกว่าชัวร์กว่า
อื ม อ้าวแกะไปแล้วไม่เสียเลยครับเฮียแบบนี้
แล้วเดี๋ยวผมต้องเก็บไว้ในร่ม
อ๋อ
พอในร่มแล้วก็จะมีลูกค้าโทรมา
ครับ
วันนี้เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แบบเป็นบางจังหวะและเวลานะครับ
อ๋อ
แต่มันก็ไม่ได้ขายว่าวันเดียวจะหมดทั้งคันอาศัยวนครับวน
ครับปะเฮียพาทัวร์หน่อยฮะ
ได้เลยครับ
เห็นมีรถบางคันหน้าตามันแปลกๆแน่นอนแหละครับว่าไม่ใช่รถบ้านเราแน่นอน
ได้ ถูกต้องครับ
เป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้ามา
ถูกต้องครับ ครับ
ราคาล่ะครับราคา
อย่างรถไถเนี่ยราคาหลักหมื่นเลยครับ
พอจะแย้มได้ไหม แพงไหม หมื่นต้นๆก็มี
ใช่ถ้าเอาสมมุติแล้วพูดกันแบบลงซิ
30,000 40,000
ถูกต้องครับ
อ๋อ
แต่ราคาแบบนี้มันจะ ไปใช้คู่กับราคาหลักแสนมันไปเปรียบเทียบกันไม่ได้คือมันต้องเป็นชั้นืกันอยู่แล้วครับ
อ ม มาเฮียนี่เจอพระเอกละจริงๆผมชอบส่วนตัวแหละไอ้รถ
ครับ
size mini แบบเนี้ยกลุ่มเป้าหมายของเราคือประเภทไหน
ลูกค้าที่ปลดเกษียณหรือ
อ่าฮะ
คนที่มีอายุ
อ่าฮะ
ทำงานทำไร่แบบประมาณที่2 ไร่ 3 ไร่ประมาณนั้นนะครับออกกำลังกายไปด้วย
อ๋อไม่ต้องไปจ้างเขา
ไม่ต้องครับ
ซื้อแค่หลักหมื่น
ถูกต้องครับ
แล้วมันใช้งานได้จริงไหมเฮีย
ได้ครับของผมได้ครับแต่
อืม
ถ้าไม่ได้ของผมนะครับเอาไปจอดในโซนนู้นเอาไว้ระเบิดอะไร
ครับ อ๋อ
ของผมเป็น step แบบนี้ผมขายรถอยู่2ประเภท
ครับ อ่าฮะ
สวยกับไม่สวยไม่สวยคือระเบิดอะไรกันเลยเอาแบบนี้ดีกว่า
อืม ครับ ทุกคันนี่มีอะไรรองรับ
มีครับ
อีก10 ปี20 ปี
มีครับ
ก็ยังมีอะไรให้
ผมกล้าพูดได้เลยว่ามีสำหรับผม
ถึงแม้รถมันจะตกยุคไปแล้ว
ใช่ครับมีครับผมมีแน่นอน
อ๋อ ครับ อย่างนี้มันไถมันใช้งานในชีวิตบ้านเราได้ไหม
ถ้าจากญี่ปุ่นอ่ะจริงๆแล้วเขามีโรตารี่
อ๋อครับ
สำหรับพรวนดินแต่บ้านเรามาประยุกต์
ครับ ครับ
ใส่ผานได้พวกนี้ใส่ผานได้เป็นเครื่องยนต์3สูบ
อ๋อ อ่าฮะ
เผาหัวสตาร์ท
อืม
เป็น four wheel ล้อหน้าจะเป็น
ครับ
four wheel อย่างตัวเนี้ยคือ step ของเขาจะยกให้สูงได้ขนาดนี้
อ่าฮะ ครับ
กลับลำให้ต่ำเตี้ยขนาดนี้ได้
อ๋อ
คือแล้วแต่ของญี่ปุ่นเขาใช้อีกประเภทหนึ่งไง
ครับเฮีย อ่ะไปดูฝั่งด้านนี้ครับที่เห็นจอดอยู่ตรงนี้
ได้ แกะอะไรเลยครับ
อ๋ออยากได้ตัวนี้ชี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ได้ครับอยากได้ชิ้นไหนชี้เลยไม่งั้นก็ทัก ID ไลน์ผม
อ่าฮะ
0954249698 ส่งรูปมาตัวอย่างมาปุ๊บเดี๋ยวผมก็คุยเรื่องราคาจะส่งได้เลย
ครับ
คุณไม่ต้องมา หรืออยากมาเห็นตัวจริงผมมาได้เลยครับ
ตัวจริงเฮียแก service ไม้ผู้ชมน่ารักด้วย <laughs> เห็นดุดันแบบนี้ แต่ว่าบริการดีค่อนข้างที่จะเอาใจเหมือนกันนะ
ใช่เพราะทุกวันนี้เราก็ต้องหาเพื่อนฝูง
ครับ
และลูกค้าตาม step ของเราอยู่แล้ว
อ่าฮะ ไม่ซื้อมาเที่ยวได้ไหม
ได้ครับยินดีเลยครับของผมได้หมดของผม
ครับ
เดี๋ยวเพื่อลูกค้ามาดูปุ๊บอยากได้รถไถเอาไปขาย
มา อือฮึ
ติดต่อผมได้อีก
อ๋อนี่เลยเผื่อจะเป็นในหน้า
นี่ ของยันมารถบ้านเรานะผมว่าแกะอะไรอย่างนี้ผมก็มีนะ
ครับ อื ม อยาก
ผมสามารถที่เอาเฟืองตัวเดียวผมก็ถอด
ครับอยากจะปลุกให้มันฟื้นคืนชีพได้ไหม
ไม่ปลุกครับปลุกอย่างนี้ไม่ได้ครับ
อันนี้ปลุกไม่ตื่นแล้ว
ไม่คุ้มครับสำหรับการใช้เวลาปลุกนะครับของผม
อ๋อ ครับผม อันนี้คือตีเป็นซาก
ใช่ครับ
แกะอะไรขาย
ผมแกะอะไรครับ
ศัพท์เฮียเรียกว่าระเบิดอะไร
ถูกต้องครับ
อืมครับน่าสนใจ
เหมือนต้องการตับไตไส้พุงจัดเลยครับของผม
อ่าฮะ อ๋อมีให้หมดเลย
ใช่พวกโซนคันนงคันหน้ามีของเก่าญี่ปุ่นก็มีครับ
ครับ
พวกไซส์พวกจอดพวกนี้คือสภาพแบบนี้คือบางทีสีไม่สวยผมก็ระเบิดอะไรเลย
อ๋อ ผมมองอีกมุมหนึ่งนะผู้ชม เอาไปจัดสวน
ใช่ถูกต้อง
สไตล์วินเทจ
ใช่เดี๋ยวผมพาไปดูบนกระต๊อบผมมีอีก
ร้านกาแฟ ป่ะ อ๋อครับเฮีย
เดี๋ยวเราไปดูตัวเจ๋งที่ติดเทอร์โบมาวันนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวให้ลูกพี่จัดการให้ผมหน่อย
ครับ อ่าฮะ เดี๋ยวไอ้คันนั้นขอเป็นไฮไลท์อีกคลิปหนึ่ง
ได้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 
ไอ้คลิปนี้ก็คือให้เฮียพาทัวร์เดี๋ยวเราไปดูโซนอะไหล่ครับ
ได้เลย ครับ
นอกจากอะไหล่แล้วก็จะมีพวก อะไหล่ปัจจุบันพวกน้ำมันเครื่อง
ใช่มีครับพี่
น็อตเนิร์ดมีครบหมดเลย
มีครับอันนั้นของแฟนผม
ครับ เอ๊ะเฮียแอบถามมันในคันใหญ่แพงไหมนะไอ้ฟอร์ดอะ
ผมตั้งไว้680,000
680,000ราคาเปิดนะผู้ชมชอบกันมาต่อรองกันได้เฮียสาโรจน์
ใช่ คนเราต้องมาคุยกันครับ
<laughs>
มาคุยกัน
ทุกสิ่งทุกอย่างต่อรองกันได้
ใช่แล้วที่ร้านผมขายหมดทุกคัน
อ่าฮะ
ฟกลงฟกลิฟผมขายหมด
แล้วเวลาลงอะไรใหม่ช่วงวันไหนครับเฮีย
ทุกก็มันแล้วแต่ทางญี่ปุ่นเขาขึ้นของมาให้ผม
ครับ
แต่ก็ผมก็รับซื้ออยู่ทุกวันนะว่า
อ่าฮะ
อย่างรถที่อย่างลูกค้าที่เขามีแล้วไม่ได้ใช้พังๆบางทีอาจจะไปขายเศษเด็กได้ 5,000 แต่ก็
ครับ
ผมอาจจะขายได้ผม 15,000
ขายก็ซื้อซื้อก็ขาย
ซื้อ ได้หมดครับทั้งซื้อเข้าขายออกได้หมดเลยผม
อืม ครับผม
แต่ต้องคุยเรื่องราคากันนะครับ
อ่าฮะ ตัวที่ขายดีในร้านคืออะไรครับเฮีย
ตอนนี้นะครับ
ที่คนมาถามทุกวันเลย
ก็ส่วนมากผมก็ขายรถเต็มคันอยู่แล้ว
อ่าฮะ
และอะไหล่ถอดก็เป็นของผมประจำอยู่แล้วเป็น
อ่าฮะ
มันควบคุมไปในตัวครับ
พวกฟอร์ดพวกคูโบต้าอะไรออกง่ายกว่ากัน
พอๆกันครับ
พอๆกัน
ค่านิยมของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะก็คือเลือกกัน
อืม ครับ
แต่ผมการันตีว่าอย่างรถที่ร้านผมเนี่ยผมสามารถว่ามีอะไรแน่นอน
อ่าฮะ
ผมชำแหละหมดเลยครับอย่างนี้ ทุกชิ้นส่วน
ของญี่ปุ่นตัวไหนเจ๋งสุดครับเฮียแบรนด์
ก็คูโบต้าอิสกิใช่
คูโบต้าอิสกิ
ใช่ครับ
เอ้เห็นตัวนี้ด้วยนะอะไรนะ
อิโนโมโต้
ไม่ใช่อายิโนโมโตะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
<laughs> ออกเสียงคล้ายกันผู้ชม ฮิโนโมโตะฮิโนโมโตะฮิโนโมโตะนะฮะออกเสียง
ใช่ถ้าอิโนโมโต้นี่เขตลพบุรีบ้านเกิดผม
อ่าฮะ
ใช้ต้นตำรับกันเลยหยอดข้าวโพด รถประมาณ40กว่าปีแต่ผมมีอะไรหมดนะอย่างผมเตรียมไว้หมด
คันไหนคือรถต้นตำรับรถต้นตระกูลเฮียเนอะ
ฮิโนโมโต้ใบนี้แต่เป็นตัวสีฟ้าแบบนี้ครับ นี่สไตล์
อ๋อครับ ครับ
E23 นะครับ
อ่าฮะ ก็คือเราเริ่มต้นจากธุรกิจนี้มาก่อนเลย
อย่าง ถูกต้องครับ
จากรถไถคันเดียว
ใช่ก็ค่อยๆเริ่มพัฒนาขึ้นมา
สู่กลายเป็น น่าสนใจครับสำหรับเฮีย
ครับ
เดี๋ยวในคลิปหน้าผมพาผู้ชมครับไปรับชมอีกสักสถานีหนึ่งก็อาจจะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแล้วก็อาจจะเป็นรถทั้งคันนะครับ
ครับผม ครับ
ได้ข่าวว่าเฮียมีไฮไลท์เป็นรถแรงประจำ
<laughs> ได้
คันนั้นแย้มๆก่อนนะฮะนู่นนะฮะท่านผู้ชม
4708รถบ้านเรา
4708 ทำสีเป็นสีเอฟเฟกต์ครับ
ครับ
ออกสีน้ำเงินม่วงๆ
โอ้โห
ครับเดี๋ยวเราลากันไปเลยเฮียครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
อีกคันหนึ่งครับคันนี้ก็น่าสนใจเป็นรถไถนา แบบเดินตามนะฮะอายุอานามตัวรถนี่ น่าจะมี70 ปีขึ้น ก็ถือได้ว่าเป็นเครื่องจักรในยุคแรกๆครับ จากประเทศญี่ปุ่นนี่คือญี่ปุ่นแท้เลยนะ หาดูยากครับ ไปดูรูปทรงกันก่อน ขึ้นมา มีหางจับมีระบบเกียร์เหมือนกัน ถือว่าคลาสสิกฮะ นี่มาดูไฟก่อนตั้งแต่ไฟฮาโลเจนหลอดกลม วางข้างบน ส่วน เครื่องยนต์ตัวนี้ เป็นของยันมาครับ นี่เก่าแก่พอสมควรนะ ถูกปลดระวางแล้วก็เลยเอามาตั้งโชว์